Nope.
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาชมมาสอนเทคนิคของฟาร์มของน้องฮาร์ทนะครับผม
Nope.
เขาว่าทำยังไงครับ ของผมฟาร์มผมจะใช้เป็นระบบ แยกคลอด ซะส่วนใหญ่ครับผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ของฟาร์มแห่งนี้ครับผม เพราะว่า มันจะได้ผลผลิตที่ ที่ดีกว่าแล้วก็แม่พันธุ์จะไม่ค่อยโทรมครับผม มันจะมีข้อดีข้อเสียแต่ว่าผมจะมาเทคแนะนำข้อดีดีกว่าครับผม วันนี้เราจะมาเราจะมีดารา มาให้ท่านผู้ชมดูครับ มีมีอยู่สี่ตัวครับผมอ่า เอ๊ะน้อง น้องตัวเล็กตัวนี้จะ แนะนำ ตั้งชื่อเขาเป็นไอ้ณเดชน์นะณเดชน์แล้วกันครับคนนี้ไอ้ตัวนี้เป็นณเดชน์ครับ ไอ้ส่วนสาวหน้าแดงๆนี่แหลมๆนี่ขอให้เป็นไอ้น้องเจนนี่แล้วกันครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นจะจะเป็นชมพู่ครับชมพู่อารยาอ่า แล้วก็ส่วนที่นั่งอยู่ตรงแอบแฝงมืดๆหน่อยจะเป็นน้องเบลล่าแล้วกันอ่า ครับ เดี๋ยวผมจะพามาติดตามดูวิธีวิถีของหนูว่าเขาผสมพันธุ์ยังไง อุ้มท้องกี่วันครับผมใช้เวลาคลอดยังไงเลี้ยงยังไงครับ เดี๋ยวจะมา สอนอย่างละเอียดถี่ยิบครับผมให้ดู หนูชุดนี้ผมเอาเข้าผสมกันเอาเข้าคู่วันที่ยี่สิบห้าเมษายนครับ อ่าตัวผู้จะชื่อณเดชน์ตัวเมียจะมีชมพู่เจนนี่แล้วก็เบลล่าครับผม ผมจะเอาเข้าคู่ไว้ประมาณ ยี่สิบวันนะครับผมเพื่อความชัวร์ ต้องให้ ตัวเมียเขาติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งสามตัวครับ เดี๋ยวผ่านไป อีก ยี่สิบวันเดี๋ยวผมจะพามา ดูอีกรอบหนึ่ง ว่า เขาติดทั้งสามตัวไหมครับ ว่าหนูที่มันติดท้องนี่มันจะเป็น รูปแบบลักษณะยังไงนะครับผม อ่าใช่ไหมอันนี้เขาคิดว่าพ่อเขาจะพาไปเที่ยวนะครับเนี่ยสงสัยน้องเจนนี่อยากจะไปเที่ยวครับ เนี่ยครับระบบผมจะทำอย่างนี้ครับระบบฟาร์มผม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เป็นระบบ ผสมแล้วก็แยกคลอดครับ นี่ครับข้อนี้ก็หนึ่งต่อสามเหมือนกัน ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียสามตัวครับ ข้อดีของ ข้อดีของระบบแยกคลอดครับมันมันเป็นยังไง เพราะว่าอันดับหนึ่งคือ ตัวผู้ เขาจะมีหน้าที่ ผสมอย่างเดียวคือเราเอาทับ ได้ยี่สิบได้ยี่สิบวันปั๊บเราก็แยกไปขุน แยกไปขุนให้เขาสมบูรณ์ครับให้น้ำเชื้อเขาสมบูรณ์ให้เขาได้พักผ่อน ครับ ข้อหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวเมียคือเวลาถ้าเรา แยกไปเงี้ยครับผมเราให้อาหารเต็มกระป๋องเงี้ยมันจะสามารถอยู่ได้ตัวเดียวคือประมาณห้าวันเลย ครับเราเราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเขาบ่อย ครับ
มันบ่เสี่ยงกับการกินลูกบ่
แล้วก็การ จะลดการ หนูจะกัดลูกได้ครับเพราะว่า ถ้าเราเอาอาหารใส่เต็มใส่เต็มกระป๋องแล้วเงี้ยครับไป หนูเขาก็จะไม่ต้องระแวงครับเราไม่ต้องไปเปิดบ่อย อาทิตย์หนึ่ง สักห้าวันสี่วันห้าวันเราค่อยไปเปิดดูครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะได้ไม่ตกใจแล้วก็ลด การกินลูกกัดลูกได้ครับ
รถเมียไปนำเถอะเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ เขาตั้งสงสัย สงสัยเอ๊ะพ่อมาทำอะไรฮะพ่อมาทำอะไร ฮะ เดี๋ยวผมจะตักขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูครับว่า หนูที่เอาเข้าพันธุ์แล้วตัวเขาเป็นประมาณไหนปึ๊บ
จ้าให้
ปึ๊บ อ๋อเป็นยังไงครับ
เอากล่องมา
ปึ๊บเนี่ยครับ อันนี้คือเจ้าณเดชน์ครับผม น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณ กิโลสามถึงกิโลสี่ขีดนะครับผมตอนเนี้ย ครับ คือเทคนิคของผมอยากแนะนำมือใหม่ที่ว่าหัดเลี้ยงครับผมคือ ให้หาพ่อพันธุ์ที่ได้อายุ อย่างต่ำคือ ห้าเดือนนะครับผม สักห้าเดือนครับ โอ้ยฝั่งนี้น้อยฝั่งนี้น้อยให้โชว์ความหล่อน้อยครับ ให้เขาได้สักห้าเดือนครับน้ำเชื้อเขาจะสมบูรณ์มาก ครับ
โอเค
น้ำเชื้อน้ำเชื้อเขาจะสมบูรณ์นะครับผม
ลงซะเพนสิตก
นี่ครับความเชื่องของเขาครับ
เป็นพันธุ์อย่างพอพันธุ์น่ะ
หนูปกติ หนูปกติเขาเขาจะไม่เชื่องขนาดนี้ครับผมแต่ว่า เราเอาเขามาเลี้ยงครับผมเขาก็เลย จะไม่ไม่ค่อยดุร้ายครับ
เป็นหยังแข็งดง
แล้วก็ไม่ค่อยอยากหนีครับ แต่ไอตัวนี้จะเป็นไอสายพันธุ์ที่มาจากภาคใต้ครับผมเอาโหเล่นแล้วทีเนี้ยอ้าว กินกินป้ายเบลล่าเข้าไปแล้วครับตอนนี้หิวสงสัยหิวจัด What the fuck? ปึ๊บปึ๊บไม่เล่นละเดี๋ยวพ่อ ปึ๊บ ส <laughs> งสัยเขาหิวครับกินป้ายเข้าไปแล้ว <laughs> กินอะไรไม่ได้กินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวรออีกยี่สิบวันครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คตัวเมียให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันจะท้องไหมครับหรือยังไงครับผม วันนี้ วันนี้เอาเข้าคู่วันที่ยี่สิบห้าเมษายน เดี๋ยวรอไปอีก ยี่สิบวันครับผม รอไปอีกประมาณยี่สิบวัน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูว่ามัน เวลาหนูเขาท้องแล้วเป็นยังไงครับผมเวลาแยกแยกยังไง คัดยังไงครับให้มันอยู่ยังไงครับใช้บ่อประมาณเท่าไหร่ ให้อาหารแบบไหนครับผมเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ ผมจะ ถ่ายไปจนครบจนอายุอายุอายุของหนูเขาเลยครับว่าเขา แม่เขาเรียนต้องการอุ้มท้องกี่วัน คลอดออกมาแล้วเขาเลี้ยงเลี้ยงลูกเขากี่วันนะครับผม เลี้ยงกี่วันดูยังไงครับเลี้ยงยังไง จนกว่าจะถึงกับแยกเลยแยกแล้วก็ดูติดตามถึงลูกเขาว่าลูกเขา อยู่แบบไหนกินยังไงครับผม อายุประมาณเท่าไหร่ถึงแยกเพศอย่างเงี้ยครับ สำหรับมือใหม่ที่ ต้องการอยากเลี้ยงครับผมสามารถติดต่อมาหาน้องฮาร์ทฟาร์มได้ครับผม หรือคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ลงไว้ข้างล่างนะครับผม ไม่ยากครับสำหรับการเลี้ยงหนูถ้าเรา ศึกษาเข้าใจเทคนิคของเขามันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับผม อาหารก็ไม่แพงครับต้นทุนไม่แพงครับ หรือคนไหนที่สนใจครับอยากเข้ามาติดต่อดูงานครับมาดู งานก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ อยู่บ้านผมจะอยู่บ้านหนองโนครับตำบลเขาใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยครับผมจังหวัดมหาสารคามครับ พื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงสามารถเข้ามา เยี่ยมชมได้ครับผม ชื่อโอ้โหครับหนูเนื้อก็มีครับอันนั้นไม่ใช่หนูนะครับอันนั้นหมูครับหนูเนื้อก็มีนะครับผม ปึ๊บ หรือลูกค้าที่ต้องการเป็นหนูเนื้อครับผม ของน้องฮาร์ทก็ ทำมีพร้อม ส่งครับผม ส่งก็ขายครับมาซื้อที่บ้านก็ได้ครับผม ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบบาทเก้าสิบบาท แล้วตัวตัวครับ ชำแหละเสร็จแล้วครับจะอยู่ประมาณกิโลละ สองร้อยยี่สิบบาทครับ ถ้าเอาไปทำเองก็โลละสองร้อยครับผม
เคอรี่ก็ได้
ครับผม เดี๋ยวจะมีบริการส่งเคอรี่นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับก็ให้ดูคร่าวๆครับอยู่ในบ้านจะมีประมาณนี้ครับ สาขาสองก็จะมีอยู่อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบ่อครับอยู่ ตรงสวนครับผมไปทำ อ่า ใช่อีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ ถ้ายังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม เดี๋ยววันนี้น้องณเดชน์จะต้องลาไปแล้วครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่าจะหิวแล้วครับอันนี้เดี๋ยวจะเอาข้าวโพดมาให้เขากินครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ